เขาต้องเร่ง
สวัสดีค่ะตอนเช้านะคะ
ทำสภาพแล้วก็แก้ไข
เราจะทำขนมปังผักขมอบชีสนะคะ
ความ เสียหายให้เร็วที่สุดเพราะว่า มันเป็นช่วงที่เชื่อมต่อ
เรามากินกาแฟเช้าๆ มากินด้วยกันนะคะทุกคน
ก็ใช้เวลา ผมว่าไม่เร็วอะฮะ ซ่อมแซม
ทำแบบง่ายๆนะคะ
โครงสร้างซ่อมแซม
ถ้าเสร็จเราก็เอาไปเข้ากับหม้ออบลมร้อนนะคะ
อุโมงค์เชื่อมต่อใหม่ๆใช้เวลา
ประมาณ 5 นาทีค่ะ
ประมาณ
แล้วก็ยกมากินได้เลยค่ะ
ปี พักสักครู่กลับมาช่วงหน้า
ร้อนๆหอมๆอร่อยๆนะคะ
ภาพ ท่าน
ลองทำกันดูได้เลย
ตอนนั้นไม่รู้ว่าเป็น วันนี้
แผ่นแรกไปแล้วก็เพิ่มแผ่นที่2นะคะ
หายตัวไปในที่สุด การตรวจสอบดีเอ็นเอระหว่างโครงกระดูกที่พบ
ก็จะเป็น
กับพ่อแม่ของเธอก็ผลเป็น
ผักขมอบชีส ผักขม ชีสนี้เราก็จะซื้อจากเซเว่นนะคะ มาทา